สวัสดีค่ะ เอ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ แนวทางตัวเลขของวันที่สิบหกนะคะ สิบหก สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็มาตามแนวทางกันก่อนต่อเลยนะคะ ปู่เสาล่าท่านให้มาแล้ว คลิปนี้จะเป็นคลิป ของอาม่านะคะ ก็ให้ทุกท่านพิจารณาดูนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะท่านผู้ชมเนาะ พิจารณานะคะ โอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลง โอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลง แต่ก็ไม่เท่าใจคนเปลี่ยนแปลง นิสัยคนก็เปลี่ยนแปลง บางคนก็นิสัยเปลี่ยนไปทางที่ดีที่งาม บางคนก็เปลี่ยนไปทาง บางคนก็เปลี่ยนไป เป็นคนงอน ง่าย เป็นคนงอนแบบไม่มีเหตุผล บางคนก็เปลี่ยนไปในทางที่โอบอ้อมอารี มีความกตัญญูเนาะ คนเรานี่มันเปลี่ยนไปได้ตลอดเนาะ ขึ้นอยู่กับวันเวลาเนาะ อ่ะ เราก็มาตามแนวทางกันเพื่อที่จะ ได้ มีโชคกันนะคะ ตัวหนังสือชัดเจนนะคะ ตัวหนังสือสาวดำนี่ชัดเจน อ้าว ตัวชัดเจนก็ยังบ่ออก ตอนนี้ <laughs> สร้างว่าแต่ อ้าว อยู่บ้านนา โอ้ สงสัยปากกาสิหมดอีกแล้วล่ะพี่น้องอืม สงสัยปากกาสิหมดอีกแล้วเด้อ อือหือ อ่ะ ชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่าน นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อีหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์สามมันออกแล้วมันก็ออกอีกได้พี่น้อง ศูนย์เก้าศูนย์สามเก้าสามเก้าห้าสามห้า แน่นอนปากกาหมดหมึก เรียบร้อยเลยนะพี่น้องเนาะอ่ะ ชอบจัดขัดเลื่อนผ่านไปเลยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านตอนนี้สาวดำนั่งอยู่ในห้อง นะคะในห้องคอนโดที่ลูกสาว ลูกบุญธรรมอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็พูดเสียงดังไม่ได้ อ่ะ พูดเสียงดังไม่ได้เลยนะคะ อืม เอาปะ พิจารณาดูนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะแนวทางตัวเลขในงวดนี้ ท่านชอบหรือเปล่านะคะถ้าท่านไม่ชอบก็ เราก็ เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ โอ้ย พี่น้องเลย จำเอาไว้นะคะ มีเลขอยู่ไม่กี่หางที่เราจะต้อง พิจารณากันในงวดนี้นะคะ เอาละบานนี้ อันนี้ ชัดไหมอันนี้ชัดนะคะ อันนี้อ่าชัดแล้วนะคะ อ่า เอฟ ซี ก็ดูกันได้เลยนะคะนี่ค่ะ ปู่เสาล่าให้มาแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอเอาไว้ นะคะถ้าท่านชอบนะถ้าท่านไม่ชอบเราก็ไม่ต้องไม่ต้องแคปนะคะ เราก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะนี่ของปู่เสาล่า แล้วก็มาของอาม่านะคะ ของอาม่าให้มาที่ศูนย์เก้าสามและห้าเก้านะคะสองตัวบนล่างมีศูนย์เก้าศูนย์สามเก้าสาม ศูนย์เก้าศูนย์สามเก้าสามนะคะเก้าห้าสามห้าศูนย์ห้า ชอบไหมคะท่านชอบจัดเลยนะคะ ถ้าไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ เราจะดูว่าอันนี้อ่าอันนี้ก็นั่นโอเคจ้ะ มีสอง สาวดำจะดูว่ามีอันไหนที่ อ่าท่านได้ให้มาแล้วเนาะ เลขหลวงพ่อพรสารนำก็ลงให้แล้วนะคะ อ่ามาดูเลข มาดูเลขของงวดใหม่ อันนี้ปู อันนี้ของลูกปู อันนี้ที่เข้ามาแล้วนะคะ อ่าอันนี้เข้ามาแล้วเอาไว้ที่อื่นก่อนเนาะ อ่า นี่เป็นเลขปูลึกลับนะคะ ปูลึกลับให้มาที่หนึ่งศูนย์เก้าและเจ็ดห้านะคะหนึ่งศูนย์เก้า เจ็ดห้า นะคะสองตัวบนล่างท่านชอบไหมหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า และศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์เก้านะคะ เจ็ดเก้าสอง อ้าว ทำไมไปอ่านเจ็ดเก้าสองอ่ะ <laughs> เอาปากพูดไปเองนะ เจ็ดเก้า เก้าห้า เจ็ดห้านะคะอันนี้เป็นเลขที่ ตัดมาแล้วเป็นสองตัวบนล่างโอ้ยทำไมสาวดำไปพูดเจ็ดเก้าสองนะ เออ แปลก <laughs> มาพูดออกมาเฉยเลย ทีนี้พิจารณาดูนะคะ อ่ะ ชอบจัดขัดเลื่อนผ่านเลยนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน อ่า มีตามนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอทุกทุกท่านโชคดีตัวเลขมีเท่านี้นะคะมีคลิปนี้มีลงให้ของปู่ลึกลับ อ้าวแคปหน้าจอบางท่านยังไม่ได้แคปนะคะ ตัวเลขแนวทาง ที่จะออก แล้วก็เรา มีบุญวาสนา นะคะ มันก็จะเข้ามันก็จะถูก ถ้าเราไม่มีบุญวาสนาก็ไม่เข้าไม่ถูกเนาะอ่าเราบอกพูดพูดกันตรงไปตรงมาเนาะ อ่า อ่าเราดูเราดูนะคะดูตัวเลขว่าเราชอบไหม นะคะ อ่าแคปหน้าจอไปขอทุกท่านโชคดีนะคะงวดนี้ค่ะ